วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยว Universal Singapore กับชาวแก๊งนะจ๊ะ ก่อนไปก็ซาวเสียงกันหน่อยจ้า
ไหมทุกคน กลัวไหม
โอ้ยกลัวมากทำไมดีไม่
ถึงแล้วทุกคนทางเข้าตรงนี้เลยจ้า ร้อนสุดๆไปเลยแม่ บรรยากาศคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรามาวันธรรมดา นี่แน่มาถึงตรงที่เขามีโชว์พอดีเลยนี่เป็น feel แบบเต้น b-boy นะ ยั่วนะ ตีลังกาหนึ่ง
ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
Transformer เท่านั้นเลยครับ
เออ
ไม่มี
รถไฟเหาะเลยเหรอ
แล้วต้องเป็นรางสีดำด้วย
ใช่สีดำเป็นแบบห้อยขา
เครื่องเล่นแรกที่เราจะมาเล่นนั่นก็คือ Transformer ตามคำขอของพี่คิมนั่นเองนะคะทุกคน ตอนเดินเข้าไปก็แอบกลัวเวอร์ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแต่มีคนแอบกลัว และเครื่องเล่นต่อมานะคะคือ Revenge of the Mummy และก่อนทางเข้าเขาก็จะมีเป็น feel นี่ แต่งตัวเป็นแบบตัวละครในมัมมี่มาโชว์ด้วยนะ แบบเลิศอะแบบจึ้งเวอร์ บรรยากาศทางเข้าก็คือแบบเขาตกแต่งเป็น feel อียิปต์อีใจนะทุกคน คือเครื่องเล่นสนุกมาก น่ากลัวมาก โดยเฉพาะพี่เต้อาการหนักสุดเลยจ้า
โอ้โห เด็กผู้ชายบ้านนี้ อายทำไม
ขาอ่อนเดินไม่ไหวเดินไม่ไหว
และเครื่องเล่นไฮไลท์ที่นุนิวรอคอยนั่นก็คือรถไฟเหาะสีแดงกับสีดำนั่นเองนะครับทุกคน คือแบบว่า oh my god จะเป็นลมให้ได้
เป็นอะไร
สีดำมันแรงมากอ่ะ
มันไม่แรงเลยมันธรรมดามาก
และโซนที่นี่กรี๊ดที่สุดนั่นคือน้องมินเนี่ยนนั่นเอง คือมันแบบ so cute มากอะทุกคน และบูธขายของแต่ละบูธของเขาน่ารักมาก ป๊อปคอร์นเอยนี่ ขายน้ำเอยนี่ เล่นเครื่องเล่นเอยนี่ แล้วบรรยากาศโดยรอบก็คือน่ารักอ่ะ แบบว่าสุดๆไปเลยอ่ะ นี่นุ้นนิวก็ยังต้องมานะตัวเองมันแบบน่ารักจริงๆ น่ารักสุดๆ และโซนสุดท้ายนั่นก็คือ Jurassic Park นั่นเอง แบบว่าเหมือนหลุดเข้าไปในยุคไดโนเสาร์จริงๆเลยทุกคน
มันบุ๋มเหรอ
มันบุ่มได้
มันบุ๋มได้ไงนะ
มันบุ่มอ่ะอุ้ยมันตื่นเต้นอ่ะ
โอ้
อั
นนี้เลี้ยง ฉันอันไหนนะ
อันนี้
น่ารัก
อันนี้ฉัน
ฮะ ตัวเท่าหน้าเลยอ่ะ
แล้วเราก็ไปเล่นเครื่องเล่น Jurassic Park Rapid Adventure แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะจ๊ะ ก็เลยออกมาถ่ายนี่ น้องไดโนเสาร์นะคะ เขาออกมาเล่นเป็น feel แบบพบปะผู้คนนี่ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมาก แล้วตอนกลับก็เจอตัวละครที่อยู่ในเรื่องมินเนี่ยน เราก็เลยเดินไป say hi สักหน่อย บอกเลยว่าวันนี้สนุกมาก ไปแล้วบ๊ายบายจบแบบงงๆจุ๊บ